ค่ะ สวัสดีค่ะ วันนี้ก็อยู่กับเพจตลอนทัวร์นะคะ วันนี้เราพาทุกท่านมาตลอนกันที่วัดป่าหลักร้อยนะคะ นี่ก็จะเป็นประตูทางเข้าขุมนรกนะคะ หรือว่านรกบนดินนะคะ ก็คืออ่าวัดป่าหลักร้อยนะคะ เป็นอ่าอุทยานการศึกษานะคะ ก็คือจะเป็นจำลองนรกสวรรค์นะคะ ไว้ในอุทยานการศึกษาแห่งนี้นะคะ ก็คือวัดป่าหลักร้อยนะคะ ผ่านการสร้างผลงานศิลปะประดับประดาอ่าเรียงรายพื้นที่บริเวณวัดนะคะอ่าเรียกว่าอบอวลด้วยคติธรรมนะคะ ก็คือกำชับให้ทุกเพศทุกวัยนะคะอ่าให้รู้ซึ้งถึงความดีความชั่วนะคะ ส่วนนี้ก็จะเป็นผลกรรมต่างๆนะคะ ที่ได้กระทำตอนที่อ่ายังมีชีวิตอยู่นะคะอ่าเขาก็ได้จำลองเหตุการณ์ต่างๆให้เราได้รับรู้ให้เราได้อ่าดูไว้เป็นอุทาหรณ์นะคะ ว่าถ้าสมมุติว่าทำบาปตายไปจะเป็นลักษณะยังไงนะคะ ค่ะถ้าหากว่ามีเวลานะคะ ก็อยากให้ทุกท่านนะคะอาลองหาเวลาศึกษาสัจธรรมแห่งบาปนะคะ และบุญที่อุทยานแห่งนี้ดูนะคะ เพราะบางครั้งเราอาจจะตกผนึกและมีจิตสำนึกขึ้นในใจนะคะ โดยไม่จำเป็นต้องให้เปรตที่เรียงรายในวัดนะคะ คอยเตือนสติเราได้นะคะจากสิ่งที่เห็นและเป็นไปในวัดหลักร้อยนี้นะคะก็อยากให้เป็นอุทาหรณ์สอนใจในหลายๆคนนะคะ ก็อยากให้หมั่นทำความดีไว้นะคะส่วนนี้ก็จะเป็นกระทะทองแดงนะคะ ที่ใครหลายๆคนรู้จักนะคะ กระทะทองแดงนะคะ ก็เดี๋ยวเราจะให้ชมภาพไปเพลินๆกันเลยนะคะค่ะ นอกจากจะมีนรกบนดินให้ทุกท่านได้ชมนะคะ วัดป่าหลักร้อยก็ยังมีรูปปั้นท้าวสุรนารีนะคะ หรือว่าคุณหญิงโมนะคะได้ให้กราบสักการะอยู่ที่วัดป่าหลักร้อยด้วยนะคะ ค่ะที่วัดป่าหลักร้อยก็ยังมีที่ให้ทำบุญกราบไหว้สักการะ อ่าต่างๆนะคะ อยู่ตลอดทั้งทางเดินเลยนะคะอ่าส่วนท่านไหนที่อยากมานะคะ ก็สามารถมาทำบุญได้นะคะ ก็คือจะมีให้ทำบุญตลอดทางจริงๆเลยนะคะ อ่าก็เราก็สามารถสามารถมาถวายสังฆทานได้นะคะ มาสะเดาะเคราะห์อาบน้ำมนต์ได้นะคะ ที่วัดป่าหลักร้อยนะคะ ก็คือเขาก็จะมีครบนะคะ ค่ะอ่าส่วนท่านไหนที่อยากมานะคะ วัดป่าหลักร้อยนะคะ จะตั้งอยู่ที่ตำบลโนนไทย อำเภอโนนไทย จังหวัดนครราชสีมานะคะ